ร่วมจัดไปโดย Shell Advance แบรนด์ซุปไก่สกัด กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับคุณผู้ชมครับหากไปกันที่สเปนคุณผู้ชมสเปนเนี่ยแน่นอนฮะเราเรียกเขาว่าประเทศกระทิงดุนะครับเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีประเพณีในการสู้วัวกระทิงซึ่งคนที่สเปนจริงๆผมมีโอกาสไปคุยมาก็แบ่งออกเป็น2พวกนะครับพวกแรกก็มองว่านี่เป็นวัฒนธรรมที่โอ้โห Amazing มาก แต่บางพวกก็บอกว่าการที่เอาวัวกระทิงมาเอาผ้ามาล่อให้มันวิ่งแล้วก็เอาดาบเสียบจนมันตายเนี่ย ป่าเถื่อน สเปนรุ่นใหม่ต่อต้านความรุนแรงฉะนั้นนี่เป็นเรื่อง ประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่คนสเปนเองก็ต่างมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับประเพณีในการสู้วัวกระทิงเนี่ยคุณผู้ชมครับแต่อันนี้ทุกคนดูได้หมดนะครับเราไปกันที่สนามที่มีการต่อสู้วัวกระทิงจริง แต่ไม่มีการแข่งขันวัวกระทิงครับเอาสนามแข่งกระทิงเนี่ยแหละมาเปลี่ยนเป็นเวทีให้จอมบิดมอไซค์มาโชว์ลีลาผาดโผน ฉะนั้นคุณผู้ชมครับ คาดเข็มขัด บินไปสเปนครับ
นี่คือการแข่งขันที่ท้าทายหัวใจตัวพ่อ X Fighters หรือมอเตอร์ไซค์ผาดโผนชิงแชมป์โลก เดินทางมาถึงสนามที่ 3 ของปี 2015 นี้แล้วนะครับ โดยการแข่งขันกันที่เมืองมาดริดประเทศสเปน แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าที่อื่น เพราะสนามแข่งขันนั้นเป็นสนามที่ใช้สำหรับการต่อสู้วัวกระทิง แต่วันนี้ถูกใช้เพื่อเป็นสนามให้นักบิดตัวพ่อ โชว์ท่ายาก ทั้งหมุนตัว ตีลังกา กลับตัวกลางอากาศ ถ้าไม่แน่จริงทำไม่ได้ช็อตเด็ดๆ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ คัดมาให้แล้วครับ และแชมป์สนามนี้ก็ตกเป็นของทอมพาชนักบิดผาดโผนจากฝรั่งเศสวัย 30 ปี เจ้าของแชมป์โลกเมื่อปี 2013 และยังเป็นผู้นำในปีนี้อีกด้วย ยินดีด้วยนะครับกับนักบิดผาดโผนตัวพ่อ
นี่แหละครับเราต้องชื่นชมนักกีฬานะครับเพราะว่าความเสียวความเสี่ยงความตาย ที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับมาจาก <laughs> ความเสี่ยงที่พวกเขาต้องเจอนะฮะนี่คือสิ่งที่นักกีฬาได้แสดงให้พวกคุณเห็นว่าความบันเทิงของคุณ คนกีฬาพร้อมจะมอบให้นี่คือกีฬาตัวพ่อจริงๆนะคุณผู้ชมครับที่รีดความสามารถเพื่อมา entertain คนดูและนี่ก็คือเรื่องราวของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ในวันนี้นะครับใครที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ข้างล่างนี้ของเรานะครับแล้วคุณผู้ชมครับอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมเวลาดีนะฮะ 4 ทุ่ม 20 ทางช่อง 3 SD Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 เรามีนัดกันที่นี่นะครับส่วนพรุ่งนี้ก็เจอกันได้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับในรายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ทางช่อง 3 HD ช่อง 33 หรือว่า 43 ตอน 16:50 น.คุณนายครับ